สวัสดีครับ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะพามาดูตัวรถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับ คันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์เป็นเอาไปใช้ทางเรียบบ้างนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้กับในสวน เอาไว้ลากที่ตัดหญ้า เอาไว้ลากพ่วงนะครับ แล้วก็ขี่ทั่วไปนะครับ ที่มันเป็นดินเฉอะแฉะ ตัวนี้จะเป็นชุดโซ่เหมือนเดิมนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีหัวบอลนะครับ ที่เราติดตั้งเอาไว้เพื่อเอาไว้ลากของนะครับ แล้วตัวที่เราจะติดตั้งใหม่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นโซ่เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นเพลาอิสระครับ ตัวนี้จะเหมาะกับพวกทางเรียบ เพราะว่าเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ยมันล้อมุมในมันจะหมุนน้อยกว่ามุมนอกนะครับ มันก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งถอดประกอบกันนะครับ ไปเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนจากสามล้อที่ใช้ในสวนนะครับ มาเป็นสามล้อที่ใช้กับถนนทางเรียบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ ดุมก็ดุมมอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนที่เราจะมีเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือเราจะมีการเปลี่ยนหน้าแปลนนะครับ ที่ใส่กับตัวดุมพอดีนะครับ เราแปลงของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ ที่เขาเอาไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นเพลาเหมือนประมาณในรูปนะครับ ก็คือเพลาอิสระเนี่ยข้อดีคือเวลาที่เราวิ่งบนถนนทางเรียบ มันจะหมุนพร้อมกันทั้งสองล้อครับ แต่หลังจากที่เราเข้าโค้งนะครับ มันจะมีล้อมุมใดมุมหนึ่งเนี่ยที่หมุนน้อยกว่า มันเลยทำให้การขับขี่เนี่ย smooth กว่าราบเรียบกว่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกหลังนะครับ เบรกหลังเนี่ยจะมีดิสเบรกอยู่ตัวเดียว อยู่ข้างกับสเตอร์นะครับ ตัวคอท่อเนี่ยก็กระดกขึ้นมา ด้านล่างเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณราวๆคืบหนึ่งครับ ก็ไม่สูงมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับขี่กันนะครับ ว่าการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ ไปเลย เราก็จะขับขี่ในพื้นที่แคบๆดูก่อนนะครับ ทดสอบระบบก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็จะลองเบรกดูเบรกเนี่ยจะเบรกพร้อมกันทั้งสองล้อนะครับ เราจะลองหักเลี้ยวในมุมที่แคบๆนะครับ แล้วเราถึงจะขับขี่ในพื้นที่ทางยาวนะครับ ก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ในพื้นที่คับแคบนะครับ ก็เลี้ยวค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับขี่ในพื้นที่ทางยาวบ้างนะครับ ในพื้นที่ทางตรงนะครับ ก็ขับขี่ได้ปกตินะครับ ก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบในพื้นที่ที่มันเป็นขรุขระหรือว่าเป็นดินเฉอะแฉะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันเลยนะครับ ไปเลย ครั้งนี้นะครับ เราจะมาทดสอบในพื้นที่ที่มันมีน้ำเฉอะแฉะนะครับ ก็เป็นดินเปียกนะครับ หลังจากที่เราค่อยๆขี่ไปเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นล้อมอเตอร์ไซค์นะครับมันก็จะทำให้หน้าสัมผัสเนี่ยน้อย แล้วก็จะลงไปติดหล่มได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้จากวิดีโอนะครับ ที่เราเร่งเครื่องไปแล้ว แต่ล้อมันก็ยังหมุนฟรีอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นล้อวิบาก เป็นล้อ เอ ที วี เหมือนกับที่ ต้นคลิปนะครับ ที่ผมได้เปลี่ยนออก อันนั้นจะขับขี่ได้ดีกว่าในพื้นที่แบบนี้นะครับ เราก็หลีกเลี่ยงนะครับ ในพื้นที่เฉอะแฉะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกประเภทการใช้งานให้เหมาะสมนะครับ ก็จากพื้นที่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ที่ขรุขระแต่ว่าไม่เฉอะแฉะเนี่ยมันก็ยังวิ่งได้นะครับ ส่วนพื้นที่เอียงนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะค่อนข้างฟรีนะครับ ล้อฟรีเพราะว่ามันลื่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ปกติดินแห้งเนี่ยก็จะขับขี่ได้ง่ายๆสบายๆนะครับ ทีนี้เราจะมาสาธิตการขับขี่อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าสามล้อแล้วปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบขี่แบบเร็วๆแล้วหักเลี้ยวแบบเร็วๆนะครับ ก็ดูตามคลิปตามวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จากการสังเกตนะครับ จะมีล้อลอยข้างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดหักเลี้ยวแบบเร็วๆนะครับ แต่อันนี้มันเป็นการสาธิตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปขับขี่แบบจริงๆเนี่ย เราไม่ควรทำแบบนี้นะครับ เราไม่ควรแบบขี่มาเร็วๆ แล้วหักเลี้ยวแบบรวดเร็วนะครับ แม้แต่สี่ล้อที่เป็นรถยนต์นะครับ ถ้าหักเลี้ยวแบบเร็วๆ แล้วหักหักเลยนะครับ ก็ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อย่างน้อยต้องมีการฝึกฝนนะครับ เพื่อเอาไปขับขี่บนถนนได้อย่างปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมแค่ลองทดสอบลองเทสให้พี่ๆได้ดูกันแค่นั้นนะครับ หลังจากที่ได้ทดสอบไปทั้งสามประเภทแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทางเรียบ การเลี้ยวในที่แคบ แล้วก็ทางที่มันเฉอะแฉะนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าเพลาประเภทนี้ครับมันเหมาะสมแบบไหน ซึ่งเพลาประเภทนี้นะครับหลักๆเลยจะเหมาะกับพื้นที่แห้ง หรือว่าเป็นถนนลาดยางนะครับ ที่ขับขี่ไม่ได้ใช้ความเร็วมาก มีหน้าที่เพื่อประคับประคองให้กับตัวเราเนี่ยไปถึงจุดหมาย ได้อย่างปลอดภัยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ลองประเมินเรื่องเรื่องของการใช้งานนะครับ ว่าอยากจะใช้เพลาแบบไหนเหมาะสมกับถนนของพี่ๆเนี่ยได้มากที่สุด ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจ ดี ไอ วาย อะไหล่นักสร้างนะครับ ขอบคุณมากครับผม